สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่ติดตามช่องอัมพวันฟาร์มบ้านพอเพียงคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้เป็นบรรยากาศวันหยุดครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่ง หวายเพิ่นอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อหลังจากที่เพิ่นปลูกไปแล้วชุดหนึ่งครับ150ต้น นี่จะเป็นชุดที่2มาถามเพิ่นว่าปลูกหลายปานใดปานใดคือบ่ปลูกอีกนะครับ นี่ก็อยู่กับคุณแม่อัมพวันคือเก่าคือเดิมนะครับ สวัสดีครับแม่ครับ
จ้า
เป็นแนวใดคือได้เอาหวายมาปลูกเพิ่มนี่ครับ
คิดว่าอีกจักปีสองปีเพื่อมันสิได้ขายนะ
ครับเดี๋ยวสิให้พายางเบิงในจักหน้อยเด้อครับ นี่ครับหวายเพิ่นก็ได้
ว่าถึงนะ เอากระปลูกได้อาทิตย์หนึงและละ ไปซื้อมาหล
เดี๋ยวพันธุ์มาแต่ไสครับรอบนี้
พันมาแต่ วาลิด วายน้ำขาวอำเภอวาลิด ขายต้นละ7 บาท
นี่ครับ
ใหญ่ขึ้นเลย
ต้นใหญ่กว่ารอบเมื่อกี้เห็นได้ครับพี่น้องครับ
ต้นใหญ่ ใหญ่กว่าเก่าหลายอยู่
นี่เขาก็ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
เออ เอามามันก็ใหญ่พร้อมแล้วพร้อม
ว่ารอบนี้มาปลูกหลายเลยบ่รอบนี้
เออว่าซั่นแหละ
ประมาณจักต้นครับรอบนี้
350 ต้น
โอ้รวมๆกันกับชุดก่อนครับเกือบ500เนาะครับ ประมาณ500นะครับบวกลบเนาะครับ เฮ็ดใดคือได้ปลูกคู่กันจังซี่ครับ
โอ้ นี่นะระบายน้ำทั้งขางมันพร้อมเพราะว่าลงมาปลูกอยู่ทุ่งนา ลองเบิงแต่ว่านาน่ะมันเป็นนาโคกเด้ ใครเพิ่นก็ว่านาโคกสิไปปลูกวายหยังล่ะลองเฮ็ดลองเบิงคิดแตกต่างลองเบิงนะ
โอ้แสดงว่า
ก็ปลูกแต่ยางกับมันสำปะหลังตัวเองล่ะ มามั่งให้นาเป็นป่าหวายลองเบิงคิดอยากเฮ็ดมานานแล้วล่ะ
ตรงนี้เป็นไร่นาเด้อพี่น้องเด้อ
ให้นาตกกล้าคู่ปีอยู่นี่
ตกกาทุกปี
แล้วก็เฮ็ดนาอินทรีย์
โอ้เปลี่ยนจากไร่นามาเป็นหม้องปลูกหวายเนาะครับ
เออจังซั่นล่ะ คิดอยากเฮ็ดมาโดนแล้ว
ต้นใหญ่นะครับพี่น้องรอบนี้หวายเพิ่นก็ได้
ต้องไปเก็บใบ
ก็บ่ถึงกับว่าปลูกห่างแล้วก็ปลูกติดกันหลายเนาะอันนี้ก็ได้
นั่นละเอาประมาณเมตรหนึงนี่ละ
โอ้ความห่างของหวายอยู่ประมาณเมตรหนึ่งครับพี่น้อง
แต่ว่าร่องมันนี่2 เมตร
นี่ครับร่องมัน2 เมตรเนาะจักสุดแล้วครับนี่จักร่องแล้วนี่
11 2 11ร่องได้ไร่หนึ่งนะ
11ร่อง1ไร่ครับ
แต่ความกว้างนี่บ่ได้แต่ความยาวไร่กว่า เพิ่นมาถ่ายให้เพิ่นก็เลยประเมินว่าไร่หนึ่งพอดี
พลิกจากพื้นนานะครับพี่น้องครับ เป็นไร่นา
นะ
จริงๆข้างหลังน่ะก็สระ
มันเป็น
เฮาน่ะก็เป็นไร่นาคือกันเนาะนั่นก็ได้
ไร่นา เลี้ยงปลาว่าซั่นพอได้กินเลี้ยงปลาก็ได้มันบ่ได้ขายดอก
นี่เพิ่นก็เริ่ม เปลี่ยนแปลงแนวคิดครับเอาไร่นาออก เฮ็ดแนวอื่นนำนะครับผสมผสาน
ที่ทำได้มันก็เหมาะเพราะมันใกล้ทางหลวงชนบท จักปี2 ปีเพื่อเข้าเฒ่าแล้วพอได้มานั่งขายนะ
พอได้เก็บขายเนาะครับ
เป้าหมายก็พอได้เก็บขาย พอให้มีรายได้แน่นะ
ครับ ครับ
อีกอย่างเขาก็มีขี้งัวใส่พร้อม ก็สิบ่ยากเรื่องปุ๋ย
โอ้ปุ๋ยเฮาก็เน้นเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยอินทรีย์
อินทรีย์เนาะเพราะว่าช่องเฮาบ่เน้นเคมีนะครับพี่น้อง
มีโรงงานผลิตปุ๋ยแล้ว
โอ้มีโรงงานผลิตปุ๋ยกับงัวเฮานี่บ่
ได้3 ตัวเลยตัวแม่ว่าทั้งสาม
ครับ
ก็เลยว่านี่ละ อยากเลี้ยงอยากเฮ็ดอยากปลูกมาโดนละละว่านี่ก็ได้ ลงโตพอดี
นี่ครับพี่น้องโอ้หลายเลยนะครับ นี่ก็แม่นเบิดเนาะหวาย เกือบทั้งหมดเลยนะครับ
มันเป็นไร่นาเลยต้องยกร่องยกคันคูในจักหน่อย
โอ
ย่านมัน้หึมเหมือนยามดำนามันน้ำมันหึมไร่นาย่านมันตายนะ
เห็นเพิ่นปลูกต้นมะพร้าวกับเฮ็ดประมาณนี้เนาะครับ ให้น้ำมันอยู่ตรงร่องตรงอย่างนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ
ใครว่ายามดำนามันน้ำมันสิหึมเนี่ยจังนั้นเลยย่านรากมันเน่าก่อน ยกขึ้นมันระบายน้ำแน่
อันนี้เป็นหน้าโคกเนาะอันนี้ ก็จะเป็น ช่องที่2ที่3เนาะครับพี่น้อง ศัตรูพืชเท่ามีอย่างนะครับศัตรูพืชเท่านี้
พืชโอ้แทบที่บ่มีอย่างไรมีมาสองตัวแล้วเรา มากวนของแม่อยู่เรื่อยเด้ฮัน
ต้องระวังจักหน่อยนะครับมานี่ก็ เดี๋ยวมันมาขุดมาเหยียบเนาะ
เพราะมันสิบ่มีเลยล่ะศัตรู เพราะว่ามันมีน้ำ มันก็สิมีรถถมละมั้งตักกะตงตักกะแตนก็บ่มาเคาะมาหยังได้ละ
ในอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ถือว่าต้น มันติดแล้วเนาะครับ
แล้วนี่
มีต้นตายบ่ครับเราปลูกไปนี่
ยังบ่มี
โอ้น้อยนะครับ ที่ว่ามันสิตายเนาะ
มันแห้งนี่มันแห้งมาแต่เขาแล้วมันสิขี้งัวมันก็เลยแห้ง
นี่ครับน้ำก็ขังไว้อย่างดีครับน้ำก็ได้
คือขี้งัวแน่ใบแรกของมันมันสิแห้ง
ประมาณ
แตกยอดไม้นี่มันก็สูง
ไร่หนึ่งเนาะครับ ที่ปลูกนี่ คือเฮาเว้าไปอะเนาะนอกจากหน่อไม้ก็เป็นหวายอะเนาะที่คนมักกินดี อีสานบ้านเฮานี่ ถ้าสมมุติว่าได้เก็บหวายขายครับ คู่กับเห็ดเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคเด้เนาะ ถือว่าดีเลยนะครับพี่น้อง ดีอย่างหนึ่งเนาะต้นมันใหญ่เร็วนะครับ พี่น้อง มันได้ต้นใหญ่มาแล้วมันก็บ่ต้องท่าโดนปานใด
นี่ค่ะ มันได้ปรับโตได้ปุ๊บแล้วมันตั้งสูงมันก็แตกยอดมัน สั้น
แต่ก็ยังใช้วิธีการปลูกแบบเก่าเนาะ
เออคู่ปลูกคู่กัน
ปลูกคู่กัน เพียงแค่ว่าเปลี่ยนจากแบบนั้นมาเป็น แบบจากบนดินมาเป็นไร่นาเนาะครับ สุดหนึ่งครับปลูกอยู่โคกครับพี่น้องสุดนี้ครับปลูกอยู่ไร่นา ลองเบิ่งครับว่าสุดใดสิได้การกว่ากัน
ปลูกหน้าเข้าก็ปลูกหน้าหวายลองเบิ่ง
เปลี่ยนจากนาข้าวเป็นหวายบัดนี้ปีนี้เนาะ จริงๆพื้นที่เฮ็ดนาก็ยังเหลือหลายอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับแม่นเบิดครับปลูกหวาย อันนี้ก็จะเป็นระยะห่างครับพี่น้อง ประมาณ3 เมตรเนาะ ประมาณ3 เมตรครับพี่น้องระยะห่างพื้นที่ก็ได้ไปก็ได้ มักหอกมักหอยก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่า นาเฮามันก็เน้นอินทรีย์ครับ เป็นไร่นาเก่า เด ก็ยังมีฮอดเห็ดครับนี่ก็ได้
กบก็ออกจากกระซังมาสงสัยจะใกล้รอนี่ก็บ่ขึ้นห้อง
นี่ครับมองนี่ก็อาจจะมีลูกกบนะครับพี่น้อง เพราะว่ากบมันออกจากกระสังมาครับ
ขึ้นห้องนอกซะแล้ว
โอ้
นามันหน่วยใหญ่
หอยนาก็มีนะครับ ศัตรูพืชก็บ่มีหยังหลายเนาะศัตรูพืชก็ได้การดูแลก็บ่ต้องอิหยังมากมายแม่นบ่ครับ ใส่แต่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง ปุ๋ยเฮาก็ใส่แต่ขี้งัวครับ นี่ครับ ตรงนั้นก็เป็นแถวนะครับเป็นแถวไปเลย โอ้น้ำนี่ห้ามท่วมเด็ดขาดเนาะ นี่ครับ นาอินทรีย์ก็สิเป็นกระดีแบบนี้แหละครับพี่น้อง
ปีลูกกบมันอยู่ดิน ปีวนๆไป
มีลูกโก
ปีวนๆ
นี่ครับนี่ก็เป็นสัดส่วนหนึ่งครับ เอาละครับพี่น้องครับผู้ใดที่มีความสนใจเนาะอยากปลูกหวายหรือว่าอยากเบิ่งความคืบหน้าเฮาก็ เดี๋ยวจะลงทยอยให้เบิ่งเด้อครับสำหรับคลิปปลูกหวายครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แหละครับขอบคุณครับ